สวัสดีเพื่อนๆชาว Inazuma Eleven กันเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผม BAS Bass Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาวาดรูปตามคำขอ ที่เพื่อนๆขอกันเข้ามาโคตรจะเยอะเลยนะครับ ตัวละครตัวนี้ก็มีชื่อว่า ฟูบุคิอาสึยะนั่นเองนะครับผมเป็นน้องชายของฟูบุชิชิโร่นะครับสองพี่น้องนี้ก็มีความแตกต่างกัน อย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ตัวพี่ชายนี่จะเล่นเป็นตำแหน่งกองหลังส่วนน้องชายก็จะเป็นตำแหน่งกองหน้าครับ เวลาที่ฟูบุชิชิโร่นะครับที่จะขึ้นไปยิงประตู ก็จะเหมือนกลายร่างเป็นฟูบุชิอาสึยะนั่นเองนะครับ แต่ในอีกจักรวาลหนึ่งนะครับฟูบุคิอาสึยะก็ได้มีการปรากฏตัวขึ้น และก็ได้รับฉายาอาสึยะผู้พิฆาตหมี หรือว่าอาสึยะผู้ฆ่าหมีนั่นแหละครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปลงมือวาดอาสึยะกันเลยนะครับสำหรับข้อมูลที่ผมได้พูดออกไปในตอนต้นนะครับ ผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ติดตาม การ์ตูนเรื่องนี้มานานมากเลยนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน เอาละครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะวาดตามก็ดูคลิปของผมไปด้วยแล้วก็วาดไปด้วยได้เลยครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟูบุคิอาสึยะ เราก็จะตัดไปตอนที่ลงสีเสร็จเช่นเคยนะครับลงสีเสร็จก็จะ เท่ๆประมาณนี้นะทุกคนผมก็จะใส่สัญลักษณ์น้ำแข็งนะครับเพราะว่าพลังของอาสึยะนี่จะเกี่ยวกับน้ำแข็งนะ แม้แต่กระทั่งของฟูบุคิชิโร่เองก็จะเป็นน้ำแข็ง มันก็จะมีท่าประสานกันด้วยนะครับทุกคนเวลายิงประตูนะก็จะเป็นพลังน้ำแข็งอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเอง อยากจะได้ตัวละครตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับตัวไหนที่คอมเมนต์มาเยอะ ผมก็จะวาดตัวนั้นให้เลยนะครับเหมือนกับอาซึยะนะครับเพื่อนๆขอกันเข้ามาโคตรเยอะเลยนะครับผมก็เลยต้องจัดให้เลยนะครับทุกคน สำหรับคลิปต่อไปนะครับจะเป็นตัวละครตัวไหนอันนี้ก็รอติดตามกันด้วยละกันนะทุกคนผมก็จะเติมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นผงหิมะ แล้วก็เป็นเกล็ดหิมะด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับขอคนละ1ไลค์นะทุกคนคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย โคตรเท่เลยครับอาสึยะ